ให้กับนักแสดงนำของเราทั้ง 4 ท่านค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงทั้ง 4 ท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ทั้ง 4 ท่านนะคะ แนะนำตัวและ say hi to international fans ค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเรานำไมค์ให้นะคะ
เริ่มจากผมแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ JeffSatur ครับผม Hi guys, this is JeffSatur as Damon.
สวัสดีครับผมบาร์โค้ดนะครับ รับบทเป็นอนาวินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจรินค่ะ รับบทเป็นโจแอนนาค่ะ
สวัสดีครับ m1keangelo ครับ Hi guys, my name is m1keangelo. Hello, 大家好，我是 Mike 吴一哥，欢迎你们来到泰国了。
ฟังทั้ง 4 ท่านนะคะ แนะนำตัวพร้อมกับชื่อตัวละครไปแล้ว เจฟค่ะอยากถามเจฟในฐานะโปรดิวเซอร์ก่อนเลย เล่าเรื่องให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ นี่ยืนขาแข็งเลยนะเนี่ย ปกติผมไม่ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนแล้ว เพราะว่าจริงงานเนี้ยต้องบอกว่าแบบลงไปทำในทุกๆ element เลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนเสพโดยที่แบบผมไม่พูดอะไรก่อนเลย อยากให้ทุกคนตีความมันแบบที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไงแล้วเรามาคุยกันต่อ
โอ้โห อย่างนั้นเลย ทุกคนพร้อมไหมคะ อยากได้แบบนั้นเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญทั้ง 4 ท่านนะคะ รับชม Pilot Premiere พร้อมกันด้านล่างก่อนเลยดีกว่า พูดคุยบนเวทีได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณ JeffSatur คุณบาร์โค้ดตฤณสิษฐ์นะคะ คุณไมค์พิรัชต์และ Jorin4EVE ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงคะ ได้ชมพร้อมกันเมื่อสักครู่แล้ว ในฐานะโปรดิวเซอร์ก่อนเลย
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากใช่ไหมคะ
ผมนี่ ผมก็เก่งกีเดสนะฮะ แฟนคลับก็เก่งกีเดสเหมือนกัน
อืม
แล้วก็จริงๆผมโอ้โหเมื่อกี้นั่งดูก็รู้สึกแบบขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคะ
ได้มาดูจอใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ด้วยแบบนักแสดงทุกคนแบบเล่นกันแบบว่าดีมากๆ แล้วก็แบบทุกอย่างมันแบบดีแล้วผมรู้สึกโอ้ฟินละครับผม
นี่ขนาดแค่ Pilot Premiere เท่านั้นนะคะ
ครับ
เราถามกลับไปถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มขึ้นมาได้อย่างไรคะ
จริงๆผมเนี่ยตั้งแต่ทำสตูขึ้นมา ก็มีไอเดียเนี้ยว่าอยากทำซีรีส์ของตัวเองอะตั้งแต่แรกแล้ว
อือฮึ
เราก็รู้สึกว่ามันจะมีtiming ไหนที่เราสามารถทำซีรีส์ได้บ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ทำเพลงมาอย่างแน่นตลอด แล้วผมรู้สึกว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าเรารอให้มันไม่มันว่างๆอ่ะมันน่าจะแบบมันจะทิ้งเวลานานเกินไป ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะช่วงเนี้ยเราอยากทำเราทำเลย แต่เรามีทีมมาช่วยดีกว่า
อือฮึ
เราก็เลยคุยกับทีมว่าเออเราหาแบบพล็อตซีรีส์จากไหนดีใช่ไหมฮะแล้วเราก็คิดกันว่าเฮ้ยพล็อตซีรีส์จากไหนดี มันจะในทีมเขียนผมเขามีพล็อตหนึ่งที่ผมอ่านแล้วสนใจมากๆ ผมก็เลยบอกเอ้ยงั้นเราหยิบพลิกนี้มาแล้วเรามาช่วยกันเขียนเราก็เลยมาช่วยกันเขียนออกมาจนกลายเป็นเรื่องเนี้ยแล้วก็สำหรับตัว
ค่ะ
Production Pilot ผมรู้สึกว่าใครดีนะที่จะเหมาะกับเราที่จะเนิร์ดแบบเรา
ค่ะ
ที่จะ geek แบบเรา
อืม
เราก็เลยนึกไปถึงผมทำตัว MV เพลงซ่อนไม่หา
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าผมรู้สึกชอบในงานของ Max Motive แล้วก็พี่จีนมาก ก็เลยแบบว่าเชิญพี่จีนมาร่วมด้วยในโปรเจกต์นี้ครับ
ครับผมเจฟหายาวมากเลยอ่ะจำไม่ได้ว่าจะต้องแปลอะไรบ้างแล้วนะคะ So since the beginning that Jeff has established his studio, Studio on Saturn, he got the idea that other doing the singing part, he also want to pursue his acting career as well.
อ๋อ ครับ
So he talked to the team and he really liked the plot of this happy ending, and it's not a work by one man show, right? So he gathered a team, the director from the one who produced
Ghost, yes.
Ghost music video, and they click, so they move on to do this project.
Yeah. Yes.
โอเค ในฐานะโปรดิวเซอร์บ้างดีกว่านะคะ casting อยู่แล้ว เมื่อกี้เราพูดถึงผู้กำกับไปแล้วมาที่ casting ที่
ครับ
นั่งอยู่ข้างๆคุณเจฟตอนนี้เลย
ครับผม
ทำไมถึงเป็นนักแสดงสามท่านนี้คะ
ทุกตัวละครเนี่ยมีคร่าวๆของเขามาอยู่แล้วลางๆมากๆ
อือฮึ
คือจนมาเจอเนี่ยอย่างผมจริงๆผมเจอพี่ไมค์ก่อนที่ช่วง
อ่าช่วงเอเชีย
แล้วผมก็รู้สึกว่าพี่ผมมีซีรีส์เรื่องหนึ่งแบบอยากให้พี่เล่น
อืม
พี่ไมค์ก็ควักมาพี่ก็มี
<laughs>
<laughs> พี่ก็มี
อย่างนี้เลย
อยากให้เจฟเล่น เพราะว่า อ่ะ งั้นเราไปแอบดีลกันหน่อย เดี๋ยว
ดิวลับดิวลับ
พี่มาเล่นให้ผม เดี๋ยวผมไปเล่นให้พี่
ค่ะ
ธุรกิจในครัวเรือน ก็เลย
ใช่ใช่ เป็นโปรเจกต์นักแสดงแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับผม ใช่ จริงๆจริงๆแล้วก็พี่ไมค์เนี่ยหนึ่งถือเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ผมแบบว่า respect มากๆ เพราะว่าเป็นหนึ่งคนที่ได้ไปแตะแบบฮอลลีวูดมาแล้วด้วย แล้วก็ แบบผมเนี่ยเป็นแฟนอุบัติรักข้ามขอบฟ้าอยู่แล้ว
อุ้ย
แต่ว่าอุบัติรักข้ามขอบฟ้าเนี่ยเจฟดูใครครับ
ดูพี่เต้ยครับไม่ใช่พี่ไมค์แน่นอน
อ่า
ครับผมไม่จริงๆจริงๆชอบพี่ไมค์มาก แล้วก็ แล้วแบบคือการที่เขาให้เกียรติมาเล่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ fulfill มากๆ แล้วก็ต่อมาเราก็เจออ่า
ขอทีละ part ได้ไหมคะขอทีละ
อ่ะ
part เดี๋ยวจะตกหล่น
อ่ะโอเคโอเคได้
Okay, so I'm talking about the casting, why it's this actor and actress on the stage right now. So start off from Pimai, they met on the Chuang Asia production and they somehow create the exchange actor <laughs> program. So Jeff will be on Mike series and Mike will be on Jeff series, and he think that the character is suit Pimai really well with his professional background in acting in the Hollywoods and also in the series called Ubat Rak Kham Khot Fa as well.
ครับผมก็ต่อมาก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมเขียนไว้ที่จะเป็น ในเรื่องเนี่ยเป็นนักเขียน
อือฮึ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเออใครเหมาะ แล้วก็ผมมาติดตามงานของพ่อหนุ่มคนนี้ อยู่เรื่อยๆ
ติดตามอยู่เรื่อย
พ่อหนุ่มคนนี้แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เขาเล่นดีเพราะพ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนที่
อ๋อ
ครับ
ๆพอหนุ่มพอหนุ่ม
จำได้จำได้
แล้วไม่เรียกเขาว่าเด็กไม่ได้ต้องเรียกพ่อหนุ่มแล้วโตแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
ครับก็รู้สึกว่าแบบเออแบบน่าจะบาร์โค้ดน่าจะเป็นคนที่เหมาะกับบทนี้นะ
อือหือ
แล้วก็ ผมก็เลยแบบเออโทรไปคุยพรเออพี่แบบผมว่าน้องเนี่ยน่าจะเหมาะกับบทนี้อะไรก็คุยคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆบาร์โค้ดเนี่ยแล้วเราก็ได้เห็นตอนที่บาร์โค้ด
ค่ะ
perform ใน pilot อะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นมุมที่แบบเออเขาตีความอนาวินออกมาได้แบบน่าสนใจ
อื
มากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเห็นอยู่แล้วก็เลยชวนน้องมาเล่น
ม ค่ะ
ส่วนโจลินเนี่ยอ่ะแปลก่อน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 
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ So Jeff also has been part of the writing team as well with the Ashwin character. He think that Barcode really suitable with this character and then invite him to join on the crew. And on the day that they shoot the pilot, Barcode has shown a lot of potential, how he analyzed the characters and show him much more perspective about this character as well.
ครับ so ภาษาไทย
ได้เลยนะคะ enjoy ได้เลย
<laughs> ครับผมสุดท้ายก็คือโจลินจริงๆ ตัว character ตัวเนี้ยมี เหมือนคร่าวๆของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
อือหือ
แล้วทีมเขียนผมบอกว่าต้องโจลินคนนี้
อื
ต้องโจลินเลยแบบทีมเขียนบอกว่าเป็นใครเป็นคนอื่นไม่ได้นอกจากโจลิน
ม
เพราะว่าเหมาะมาก เพราะว่าหลังจากที่ได้เห็นผมเต้น hot too hot hot เขาก็บอกว่า น่าจะเคมีน่าจะแบบในเรื่องน่าจะแบบใกล้ๆกันครับผมก็เลยแบบว่าต้องเป็นโจลินคนเดียวเท่านั้นที่จะเล่นโจนาได้เหมาะสมอะไรเงี้ย
So for the Joanna character, the team said that it has to be Jolin, only Jolin, especially when Jeff has debut as 4EVE.
Yeah,
<laughs>
I'm secret members.
The chemistry said that okay, they should work together on this project. ไปแล้วถึง cast ทั้ง 4 ท่านนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนสงสัยก่อนที่จะคุยกับนักแสดงนะคะ ตกลงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างไรคะ พูดยากเนาะพูดยากเหมือนกันนะ
นั่นสิครับ อ๋อ ผมเองผมเนี่ยเป็นคนที่เก็บความลับยากที่สุดแล้ว คือผมพูดอะไรไปแบบว่าถ้าสมมติผมพูดอะไรเกินๆไปจากสคริปต์ก็ช่วยแบบโยนขวดอะไรขึ้นมานะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็คืออนาวินเนาะ
อืม
แล้วก็อานาวินเนี่ยเป็นนักเขียนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในการเขียน เป็นคนก็เลยแบบว่ามีปมเรื่องการเขียนว่าแบบเออทำไมมันเขียนงานเขียนไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเกิดปมเรื่องการเขียนงานไม่ได้
อือหือ อืม
แล้วทีนี้เขาก็โอ้โหต้องระวังมากเลยนะ หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็น anti-fan ของงานเขียนชิ้นหนึ่งที่เราได้เห็นใน pilot
อือหือ
เขาก็จะว่าเออทำไมเขียนอย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่าจริงๆมันมีเหตุผลอยู่
อ่า
ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ยินข่าวว่า เออ นักเขียนคนนี้เสียชีวิตแล้ว แล้วเขาก็งง งงไปกว่านั้นก็คืออยู่ดีๆทำไมถึงมีต้นฉบับนะฮะของเรื่อง Finn and Demon เนี่ยมาวางอยู่ที่หน้าประตูบ้านเขา
ซึ่งเราได้เห็นซองไปใน
ใช่อนาวินก็คือเป็นเด็กไงฮะก็ตกใจ
pilot เมื่อสักครู่ ค่ะ อืม
นึกว่าได้ของกลางมาอยู่ในมือ
อ่า
ก็เลยหนีความแบบว่ากลัวว่าตำรวจจะมาหรืออะไร แต่จริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรนะฮะ <laughs> คือด้วยความกลัวก็เลยเกิดเป็นว่าในฉากสุดท้ายที่เราได้เห็นเขาเผา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งต่างๆ เผาต้นฉบับอะไรเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ได้เจอกับตัวละครตัวละครหนึ่งที่หลุดออกมา ก็เป็นตัวร้ายของเรื่อง ก็คือเดมอนก็คือผมเอง
น่ารู้เรื่องราวกันมากขึ้นแล้วนะคะเจฟค่ะช่วยเล่าเป็นภาษาอังกฤษเลยได้ไหมคะ
So we start off with Anawin. He's a writer. So he's like not a successful writer, and so he is like anti-fan of the fan of the another writer, the famous writer that wrote the work like in like a web novel. Yeah, it's kind of like a web novel. So after that, he heard that the writer is now gone. He's dead. And The Finn and Damon, the script is just like dropped from the door of Anawin, and he's just so afraid. Why is it here? So he gotta burn it. And then he met with another character, which is the villain from that novel called Damon. So that is his story. Yeah.
So it's like mixing with the reality and the fiction world
Yes.
and lots of things will happen onward นะคะ
Yeah.
หลังจากนั้นก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย
ครับผม
เนื้อเรื่องว่าสนใจแล้วเรามาคุยเจาะลึกแต่ละตัวละครกันดีกว่านะคะขอเริ่มจากโจรินก่อนเลย
ได้เลยครับผม
แสดงเป็นอะไรและเกี่ยวพันอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้คะ
ค่ะ ก็โจได้รับบทเป็นโจแอนนานะคะ ก็เป็นหมอนิติเวชค่ะในเรื่อง เอาจริงๆหนูเป็นตัวประกอบนะคะเรื่องเนี้ย แต่ว่าดันได้มาเจอกับคุณฟินค่ะ ก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้นบางอย่าง
คือ ในนิยาย
ค่ะ
โจนาคือตัวประกอบในนิยาย ชื่อเรื่อง Finn and Damon คืออยู่ข้างใน
อ่า
แต่คือไม่ใช่นางเอกในเรื่องของ Finn and Damon นะครับว่าจะมีสองเรื่อง
โอเค เราต้องแยกเนาะ
ฮะ
Basically Joanna is a fictional character from the novel
yeah fictional ใช่
Finn and Damon.
ใช่ ก็คือเหมือนว่าป้ายชื่อเขายังไม่มีเลย เพราะปกติตัวประกอบก็จะไม่มีป้ายมันก็จะไม่มีชื่อถูกไหมครับใช่
No name. Uh-huh. She's an extra in the novel with no name, but later on she met with Finn. She is a forensic pathologist. And you need to follow up to see what's going on afterward. ถ้าอย่างนั้นมาถามฟินเลยดีกว่านะคะพี่ไม้บทของพี่ไม้เป็นยังไงยังคะ
โอ้ผมเหรอ เป็นบทที่ค่อนข้างฟินครับผม
<laughs> ตามชื่อตัวละคร
ตามชื่อตัวละคร
ฟินยังไงต้องเล่าแล้ว
เป็นพระเอกครับ
นี่
หมาย
เป็นพระเอก
เดี๋ยวหมายถึงว่าเป็นพระเอกของในเรื่อง
เป็น เป็นพระเอก
Finn and Damon
ใช่
อ่าฮะ
อ๋อ ในนิยายอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็คือผมอะเป็นตัวร้าย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือเขาก็คือจากได้เห็นก็คือตามจับผม
โอเค
ครับผม
เจฟจะได้เล่นเป็นตัวดีเมื่อไหร่
ไม่มี
ยังไงเราเชื่อไหมเราเชื่อเขาไหมก่อนตอนเนี้ยดูน่าเชื่อถือไม่ได้เหมือนกันนะ
ทุกวันเนี้ย คือ รู้ไหมฮะว่าทำไมผมถึงไม่เคยได้รับบทตัวดี
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าบทในการเป็นตัวดีเนี่ย ผมให้พวกคุณไงเป็นคนดีของคุณไงจ๊ะ
เจฟครับ
ครับอ๋อ
มันมีอีกเหตุผลหนึ่ง
ฮะ
ยังไงคะ
ตัวร้ายส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
มักจะหลอกกับพระเอก
เฮ้ยพี่เราหลอกกันคนละแนวเว้ยพี่
ไอ้หล่อหล่อคนละแบบ ไม่ต้องทะเลาะกันนี่
เราหล่อสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะจะได้
อันนี้
เออ
อย่างนั้นไหม
คือยังคุยไม่ถึง character ผมเลยนะ
ครับผมอ่ะ
เราออกไปทะเลมากก็เป็นฟินครับผมก็เป็น
ครับผม
อือหือ
DTC D D
DCI ครับผม
DCI
ครับ
ก็
ขอโทษครับ
DCI Detect
เออ
DCI ครับเป็น
ตอนซ้อมสคริปต์กันอยู่พี่เป็น DC
มีชื่อยาวด้วยนะ
เป็น
ตำแหน่งยาว
มีชื่อยาว
Detective
สารวุฒิเอ้ยไม่ใช่
สารวัตร Detective Chief Inspector
สารวัตรอะไรนะเจฟพี่ขอโทษ
เป็น
สารวัตรหัวหน้านักสืบ
หัวหน้า
สารวัตรหัวหน้านักสืบ
นี่
อือหือ
ใช่ใช่ใช่ก็คือจะเป็นตัวละครที่คอยตามไล่ล่าเจฟ
อ่าฮะ
อยู่ตลอดเวลาจากเมื่อกี้คือเปิดเรื่องมาก็จะเห็นว่าไมค์เนี่ยคือวิ่งไล่ตามเจฟอยู่แล้วก็โดนเจฟจะเขาเรียกว่าอะไรฟันคอ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็แพ้เจฟเมื่อก
อ๋อ ในซีนในซีนเออในซีนในซีน
ในซีนในซีนนะ
อุ้ยยังไม่แพ้เลย
อาจจะไม่แพ้
เออ
มัน stop
ก็ได้มันหยุดก่อนเออ
มัน stop ก่อนใช่ไหมก่อน
เออมาสต็อกก่อน
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อ่า ไปเจอกันใหม่ในเรื่อง
เอาเดี๋ยวเจออีกสองเรื่อง
So
ประมาณนั้น
Finn is a main protagonist from the novel called Finn and Damon, while Jeff will be perform Damon as a villain in the novel.
Yes.
And Finn is a DCI detective chief inspector, as you can see from the screen. อืมที่เหลือก็ไปติดตามเอาในเรื่องอีกว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม ว่าเป็นไง
มาถึงคนสุดท้าย ไม่ใช่น้องเล็กต้องเป็นหนุ่ม
โตสุดแล้วครับตอนเนี้ย
<laughs> หนุ่มแล้วโตสุดแล้ว
โตโตสุดเหรอไม่
ครับ
บาร์โค้ดบ้างนะคะ บทบาทที่บาร์โค้ดได้รับเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็บทบาทน้องเขาชื่ออนาวินนะครับผม คือเขาก็เป็นนักเขียนคนหนึ่งเหมือนที่พี่เจบอกครับคือเขา ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ทางด้านอาชีพของเขา เขาก็เลยเป็นคนที่แบบจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่าง
อือหือ
เพราะว่า เขาเองก็แบบ ไม่ได้มี
ฐานะทางการ
ฐานะ
อือหือ
ทางการเงินที่มาก
อือหืออือหือ
นะครับ เขาเลยต้องสู้ชีวิตนิดนึง เป็นคนที่ แบบ ฆ่าได้ฆ่าเอ้ย
เฮ้ย
อ่ะเป็นอาชีพเหรอหรือว่า
มัน contrast contrast ไม่เอาเป็นว่าคือเป็นคนที่สู้ชีวิต
ไม่ไม่ไม่ เอาเป็นว่า เออ
เป็นคนสู้ชีวิต
อืมอืม
เป็นคนที่แบบเอาไงเอากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
สู้
So Anawin is a writer,
ครับ
an unsuccessful one, and he takes on lots of responsibilities. He had to do a lot of work because of his financial statement as well. อือฮึ ค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมปมอะไรก็ยังบอกไม่ได้ถูกไหม
ครับ
ที่ทำให้เขียนไม่ได้สักทีอ่ะ
เออ ไม่คือเขาบีบมาบอกให้ผมมาพูดแค่เรื่อง pilot แล้วแบบ <laughs> ไม่สามารถพูดอะไรได้อีก
เราอยากจริงๆเราอยากพูด
คือตรงเนี้ยสี่คนตรงเนี้ยเกรงมาก
แต่ว่า
กลัวหลุดอะไรออกไปโดยที่แบบอ่ะยังไม่
เกรง
พูดมากกว่านี้เนี่ยมันจะหลุด
ปล่อย เออ
spoil แล้วเจฟบอกประกาศแล้ว
ครับผม
ใช่
นะว่าถ้าวันนี้พี่ spoil ของผมวันที่ 18ผม
ยังไง
spoil ของพี่
เป็นการขู่ทางอ้อม
อย่างนี้เลยอ่ะไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ถึงแม้วันนี้เราจะได้รู้เรื่องราวตัวละครอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เชื่อว่าจริงๆแล้วใน pilot อ่ะ มีแอบเฉลย มีแอบใบ้อะไรไว้พอสมควร แฟนๆ น่าจะอยากดูกันอีกสักรอบใช่ไหมคะ อยากดูไหมคะ อยากดูซ้ำๆไหมคะ อยากดูอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามกันได้เลยนะคะ ในช่องเจฟขายยังไงเอ่ย
ใช่พี่อุมาภัสรีมาคือจริงๆผมอะติดตามงานของ เขาอยู่แล้วทุกเรื่องเลยแล้วรู้สึกว่าการที่แบบเชิญเขามาแล้วเขาแบบได้แบบให้เกียรติมากในการมาเล่นนะมันทำให้
ค่ะ
pilot นี้มัน <tsk> ให้ซีรีส์เรื่องนี้มันแบบไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอะไรเงี้ยเขาเล่นแค่นิดเดียวมันแบบโห แต่เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ
อือหือ
เขาไม่ได้อยู่ในโลกนิยายแล้วก็ไม่ได้อยู่ในโลกความจริง
โอ
เราเห็นใน
้
pilot ว่ามันจะมี ภาพขาวดำ
ค่ะ
หรือภาพอินฟราเรดที่อยู่ข้างในเยอะมากๆสิ่งที่ที่นั้นอาจจะเป็นที่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ทั้งสองที่
อือหือ ฟังไปแต่ละประโยคก็รู้สึกว่าอยากลุ้นแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวมากๆเลยนะคะ So พี่อุ๋ม
ครับผม
has been part of the cast as well.
ใช่
She's the hidden character,
ครับผม
not in the real world, and also she was not on the fictional world as well. So let's see where she belongs, and
Yes. Yes.
but she's very important
Yeah.
for this story.
Yes.
โอ้โห รอดูเลยนะคะมาถึงเรื่องอะไรดีล่ะ บรรยากาศดีกว่า
ครับผม
เราเห็นว่าเมื่อสักครู่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายใน Pilot 7 นาทีนี้
ครับ
ใช้เวลาอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างคะ
จริงๆมันควรจะเป็น2วัน
อ่ะมันควรจะเป็น 2 วัน
อันนี้จริงๆมันควรจะเป็น2วัน
อือฮึ
แต่มันเป็น3วัน
3 days for 7 minute length of the pilot อือฮึ
For 7 minutes, yeah. แล้วก็การทำงานคือแบบ intense มากเหมือนกันเพราะว่าแต่ละซีนมันต้องให้แตะเพราะว่ามันจะเป็นการที่แบบโผล่มานิดหนึ่งนิดหนึ่งทุกอย่างเพราะทุกซีนมันจะต้องชัดทุกซีนมันต้องชัดมันก็เลยแบบเข้มข้นมาก
มันต้องชัดเนาะ อืม ค่ะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้แต่ละคนแบบมีทำหน้าทำตาเหมือนแบบอยากจะพูดอะไรว่าเอ๊ะ2 วัน 3 วันที่อยู่ที่เซตมีเรื่องเล่ามากมายใช่ไหมคะพี่ไมค์ก่อนเลยไหมคะดูแอบอมยิ้ม
อ๋อเปล่าครับมันไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกครับแค่
ค่ะ
จริงๆเดิมทีมันต้องเป็น2 วันเนาะ
อ่า
แล้วก็มีวันหนึ่งคืออยู่ๆเจฟก็โทรมา
ครับผม
ตอนกลางคืนเราก็นึกว่าสงสัยแบบชวนไปกินข้าวเลี้ยงขอบคุณแบบวันนี้ถ่ายกันเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ย
ถ่ายเสร็จแล้วอ้อ
ปรากฏเขาบอกว่าพี่ไมค์เจฟขอถ่ายซ่อมได้ไหม
ทำไมทำไมเล่าสิเล่าก่อน
คือ
อ่า
ถ่ายซ่อม
ถ่ายซ่อมไม่ใช่ซ่อมไม่ใช่ซ่อมนี้ไม่ใช่ช้อนส้อม
ใช่ซ่อม
อ๋อ
ถ่ายซ่อม
บาร์โค้ด
แห่
แฮ
เอ็นดูค่ะเอ็นดู
ผมพยายามแทรกมุก
คุณเจฟ
เป็นการตบมุกแบบที่
ให้มัน ไม่เก่ง เออ
น่ารัก
ให้มันไม่เก่งหรือเราไม่เก่ง
ทุกคน
อ่าน่ารักน่ารัก
คือจริงๆแล้วในซีนนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมกลับมาดู cutting แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหมันยังมีสิ่งที่อยากจะเล่าอ่ะแต่มันยังไม่อยู่ในนั้นน่ะ
อืม อืม
ใช่แล้วมันดันเป็นซีนที่ <laughs> ผมกับถ่ายคู่กับพี่ไมค์
อ๋อ
ก็เลยแบบอ่ะงั้นพี่ไมค์ครับเดี๋ยวมากินข้าวที่กองก็ได้เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันที่กองก็ได้ใช่
สรุปได้กินข้าวด้วยกันแหละแต่มาที่กองอีกวัน
ใช่ใช่
อันนี้กินที่กอง
หนึ่ง ซึ่ง
แต่เจฟกับผมก็พอๆกัน
ครับ
คือเราจะถ่าย2 วันเหมือนกันเนาะตอนแรกอะ
ครับ
อยู่ๆก็
ใช่ครับ
มีเรื่องเล่าเพิ่มเติมอีกละ
มีเรื่องราวเพิ่มเติมเดี๋ยวไปเล่าวันที่18
โอเคครับ
โอเคโอเคค่ะแต่ว่าพี่ไมค์ก็ยินดีมาทำงานให้เจเพิ่มอีกหนึ่งวันนะคะเรื่องของพี่ไมค์ไปแล้วโจลินคะเมื่อกี้เมื่อสักครู่
ค่ะ
ดราม่าพอสมควรเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ร้องไห้
อ๋อ ใช่ค่ะก็ค่อนข้างท้าทายพอสมควรแต่ว่าพี่ๆบิวดีค่ะพี่ๆที่เล่นด้วยก็คือบิวกันมากนิดเดียวค่ะก็เลย flow มากๆเลยค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีเจอผ่าศพด้วยตามอาชีพของเราถูกป่ะ
อ๋อใช่ อุ้ยอันนี้อยากเล่าเราได้
เล่าเลยเล่าเลย
อ๋อโอเค มันจะมีซีนที่หนูต้องผ่าศพใช่ไหมคะ ก็เล่นไปเสร็จละ พี่เจฟมายืนดูหน้าจอมอ แล้วเขาก็ยืน
อ่า
เหมือนจะติดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย หนูก็แบบอุ๊ยลุ้นว่าแบบเฮ้ยจะผ่านไหมหรือว่าต้องแก้อะไรหรือเปล่า เราก็รอฟัง feedback จากเขาอะไรเงี้ย พี่เจฟเป็นคนที่ทำงานละเอียดมาก หนูก็นั่งยืนดูว่าลุ้นว่าเขาจะพูดว่าอะไร เขาบอกว่า เส้นเลือดตรงเท้าศพมันกระตุกอะทำยังไงก็ได้ให้มันกระตุกได้ไหม แล้ว
ก็ตายแล้วนะ
หนูต้องทำยังไงให้ศพเขา สิ้นชีพตรงนั้นหรือว่าหนูต้องทำยังไง
คือมันจะเป็นข้อเท้าคนโผล่มา
ค่ะ
แล้วตรงเท้าเนี่ยปกติคนเราจะมีชีพจรตรงเท้าใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วในกล้องอ่ะมันกระตุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ศพมันจะต้องกระตุกไม่ได้
อ้าง อ้างอิงกลับไปก่อนก็คือไม่ใช่ศพจริงเนาะ
ไม่ใช่ศพจริงไม่ใช่ศพจริง
ใช่ค่ะ
เราไปถ่าย close up อยู่
เราใช้มนุษย์มาการเป็นศพให้เรา
อ๋อแล้วสุดท้ายแก้ไขยังไงคะ
ใช่ ปิดเอาปิดเพราะว่างั้นมันหยุดเต้นไม่ได้จริง
ผมเห็นพี่เจฟ
นอกจากจะแบบจากงาน
ผมเห็นพี่เจฟไปเอาหมอนมาแล้วก็อุ่น
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
หลังจากนั้นก็หยุดเฮ้ย
อย่า ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ถือว่าโหพูดคุยกับทั้งสองนักแสดงก็เห็นแล้วว่าเจฟมีความ
ครับ
perfectionist มากไม่ยอมปล่อยหลุดเลย
ครับ ครับ
มาที่บาร์โค้ดดีกว่าเรื่องเล่าของเราบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในกองก็ ทุกคนก็น่ารักครับ แล้วก็ให้เกียรติ <laughs> ให้เกียรติกันและกันนั่นแหละครับ
อ่ะ
ครับผม
คือด้วยความที่ว่า
ตอบเป็น format จะเอาใหม่
เนาะใช่
ด้วยความที่ว่าเขาแบบ เขาจะคอยบีบผมอยู่ตลอด
ยังไง
ตอนที่ทำท่าเนี้ยฮะท่าเนี้ย
อ่า นี่
การใช้ร่างกาย
ท่านี้แล้วเขาก็
ครับผม
brief จะมีคน brief คนคอย brief เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับ
ค่ะ
เขาก็ brief ว่า
ผม
อะไรอย่างเงี้ย
ขอ
ผมเกือบหลุดขำประเด็น
ผมถึงบอกว่าผู้กำกับเนิร์ดพอๆกับผมเลย
อ่า
ก็คือบีฟบาร์โค้ดเป็นภาษา Parseltongue เป็นภาษางู
ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจถูกไหมคะแต่
ฮะ
ครับ
ตรงนี้เราเข้าใจกัน
แต่บาร์โค้ด
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้ คือเขาเป็นคนที่คอยสร้างสีสัน แล้วก็เป็นคนที่คอยแนะนำ แบบเรื่องของ เวที่เราจะแสดงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นก็คือพี่
อือหืออือหือ
ไอซ์พาริสนะครับ
ซึ่งอยู่กับเราตรงนี้ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับ
ที่อยู่ตรงนี้
Ice Paris ด้วยค่ะ
คือเขาตลกจริงนะฮะเขาแบบว่าตอนที่ตรงประตูอ่ะที่มันจะเป็นเงาของชายร่างใหญ่โผล่ออกมา
ค่ะ
คือเขา <laughs> จะไม่ได้ตอนแรกเขาไม่ได้จะทำท่านั้นเขาจะทำท่านี้
อ่าฮะ
ท่าแบบ เก๊กอะฮะ
อือหือ
<laughs> อันนี้ตลกมากแล้วผมอะขำ <laughs> เออเออขำจริงเนาะพี่ไอเนาะเออ
ซึ่งพี่ไอก็ขำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแต่เราเอ๊ยยังไงนะอยากเข้าไปอยู่ในเซตด้วยจัง
ไม่รู้เห็นตรงนี้ เห็นตรงนี้คนไม่ได้ขำ <laughs> นั่นแหละน่ารักน่ารักครับเออ
อ่านี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของเบื้องหลังในการถ่ายทำเท่านั้นเอง
ครับผม
คิดดู 3 วันเรื่องราวยังมากมายขนาดนี้
ฮะ ใช่มันเข้าแคมป์ครับผม
<laughs> ถ้าได้ไปออกกองกันจริงๆ
feel นั้นเลยฮะ
เชื่อว่ามีเรื่องราวมากมายแน่นอนนะคะ
ครับผม
มาถึง part ของ production ดีกว่า เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยและสงสัยมาสักพักแล้ว ตกลงเจฟทำกี่ตำแหน่งคะ
ก็ถ้าผมเป็นบัญชีได้ผมก็ทำแล้วฮะบัญชี
ด้วยเลย
ไม่คือผมมารู้สึกว่า
อืม
ผมมาอยากทำทุกๆ part ให้มันเป็นงานของเรามันเหมือนการ produce เพลงอ่ะ
อือหือ
produce เพลงเราก็ลงไปทำในทุกๆอย่างเนื้อเมโลดี้อันนี้ก็เหมือนกันมันก็คือการ
ค่ะ
produce ซีรีส์มันก็คือภาพ and sound
อือ หือ
and visual ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลงไปทำอย่างตัวโปสเตอร์อย่างเงี้ยผมก็ทำกับพี่เหมนะฮะไม่ได้ทำคนเดียวนะครับผม
เราเห็น คือหลายคนสงสัยเหมือนลิสไหมว่าเห็นเจฟนั่งทำกราฟิกอยู่แปลว่ายังไงคะโปรเจกต์นี้อืม
ใช่ คือผมมาบีบพี่เหมว่าผมขอวาง layout ประมาณนี้นะครับพี่อะไรเงี้ยแล้วเขาส่งมาแล้วผมรู้สึกว่าโหดูแล้วเออมันอยากเล่าเรื่องมากกว่านี้ก็เลยเอาอันนั้นไป
อืม ค่ะ อืม
adjust อีกเพิ่ม detail อะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วก็ช่วยกันทำกับพี่เหมแล้วก็เยอะมากแล้วก็พวกไอหินตัวละครอะไรเงี้ยอยากทำเองเพราะว่า เป็นคนมี passion ด้านกราฟิกก็เลยอยากทำออกมาให้มันแบบเป็นแบบที่เราคิดไว้
อ่า โอเค
ใช่
นั่นหนึ่งตำแหน่งแล้วเนาะกราฟิก writer เราได้พูดถึงไปแล้ว
ครับ ครับผม
ในส่วนของ music บ้างดีกว่า
music ก็คือ เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์มีคุณวันเสาร์แบบเขียนว่าโอ้ยนี่ใช้ออเคสตรามาบรรเลงเลยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
สกอร์
อืม
ผมเนี่ยแหละออเคสตรา
คือทั้งวง
เล่นทั้งวงเลย ก็คือหมายถึงว่ากดแบบ write แบบในการทำเพลงนะก็แบบ
ค่ะ
arrange เองอะไรเงี้ยเพื่อให้มันออกมาเป็นแบบสกอร์แบบที่เราได้ยินทั้งตอนที่ก่อนเดินเข้ามาช่วงบิวเนี่ยหรือว่าในตัวนี้ก็ตามใช่
อืม ยังไงคะอยากเสริม
ครับผมแค่จะบอกว่าเพลงตะกี้ก็พี่เจพอก็ทำเอง
อยากเสริม
นะ
อ่า
ที่แบบ ทุกทุกฮาทุกทุกฮา
ใช่เพราะว่าทุกลายฮะทุกลายผมเป็นคนร้องหมด แล้ว
อ๋อ นั่นคือเสียงร้อง
ใช่ตอนที่เดมอนออกมา ตอนนั้นเลยใช่ใช่
Ah, okay. So basically, he is not just a writer, not just a producer, but also you do the music score and also the background music for the series as well,
ครับผม
and part of the graphic that we have seen on the poster.
ผมเป็นลูกจ้างของตัวเองครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักรอบได้ไหมคะ สุดยอดมากๆเลย มีอีกตำแหน่งไหมคะที่อยากมีอีกหลายตำแหน่งไหมที่อยากเข้าไปมีส่วนร่วมหรือคิดว่ายังไงก็จอยแน่ๆ หลายคนสงสัยแล้วกันตำแหน่งผู้กำกับ
จริงๆผู้กำกับจริงคุณปราชนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ
อืม
จริงๆผมเชื่อมั่นมากเพราะว่าผมทำงานกับพี่จีนมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบมีเซนส์ที่แบบ
ค่ะ
แปลกอะหมายถึงว่าในทางที่ดี
ในคำชม ในฐานะคำชม
ในทางที่ดีแล้วมันทำให้ภาพมันออกมาแบบต่างจากที่ผมแบบ รู้สึกแล้วก็มันกลายเป็นภาพที่มันดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าเออดี
อืม ค่ะ So for the director part, it will be พี่จีน but director who will Jeff will basically brief the idea.
ครับผม ใช่จริงๆผมก็อยู่หน้ากองในทุกๆอย่างก็คือแบบมันแค่ว่าถ้าสมมุติว่านักแสดงในซีนเนี้ยรู้สึกว่าอยากเพิ่มอะไรก็เหมือนแบบขออนุญาตเพราะว่าจริงๆในฐานะผู้กำกับก็คือผมขออนุญาตเข้าไปบีฟหน่อยเพราะว่าตรงนี้อาจจะอยากได้เพิ่มตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนงานศิลปะที่ทำร่วมกันเนาะเป็น collaborative art รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
รวมถึงเจฟก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการ design acting
ครับผม
ถูกไหมคะ
ฮะ
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทีมเขียนที่ด้วยกันเนี่ยแหละก็คือจะรู้ว่าแต่ละตัวละครอ่ะเขาจะเป็นบุคลิกประมาณไหนอะไรเงี้ยเราจะรู้ดีที่สุดเพราะเราเป็นคนเขียนมันออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นเราเนี่ยแหละที่วี
อืม สวมหมวกหลายใบนะ
ใช่
So many hats that he's work on, especially when he's on set as well.
ครับผม
เชื่อว่าตอนนี้นะคะหลายคนอยากรู้แล้วว่าจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่และได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่ค่ะ
น่าจะได้ดูกันน่าจะเป็นช่วงปีหน้า จะเป็นช่วงปีหน้า
So basically the series will be on screen next year.
ใช่ครับผมก็ผมอยากให้ความสำคัญที่สุดคือช่วง pre-production ก็คืออยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีหมดถ้า
อืม
คือบทเนี่ยมันคือสันหลังของเรื่องเพราะฉะนั้นบทต้องแข็งที่สุดแล้วก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลากับมันนานมาก
อือหือ
ครับผม
So Jeff would love to spend a lot of time for the pre-production, for the script, for the rehearsal of the team as well.
ครับผม
So you can looking forward to the Happy Ending series, which will be on screen next year นะคะอ่ะประมาณนี้หอมปากหอมคอนะคะ เชื่อว่าวันนี้หลายคนน่าจะได้เห็นภาพตรงกัน แล้วก็เห็นเรื่องของตัวละคร แล้วก็เรื่องราวที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะลำดับต่อไป